มาข้อสามสิบห้า เขาทดสอบความทนต่อน้ำตาล Glucose Tolerance Test ซึ่งเราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องคุ้นกับคำนี้มาก ขอแค่ตีความกราฟนี้ออกก็พอ เขาก็ทดสอบกับเพศหญิงอายุ สี่สิบ ปี สอง คนคือ A กับ B ซึ่งแน่นอนควบคุมตัวแปรเนาะ เอาเพศเดียวกัน เอาอายุเท่ากัน เขางดอาหาร สิบสอง ชั่วโมงก่อนทดสอบ เหมือนเป็นการรีเซ็ตทั้งหมดก่อนเริ่มทำการทดสอบ เขาก็ ให้ผู้ทดสอบแต่ละคนรับประทานสารละลายน้ำตาลกลูโคสที่มีน้ำตาลกลูโคสหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมก็ก็การควบคุมตัวแปรนั่นแหละ แล้วก็วัดระดับน้ำตาลในเลือด ก็คืออ่ะ ศูนย์ก็คือ กินกลูโคสเข้าไปปุ๊บเริ่มนับเป็นชั่วโมงที่ศูนย์ แล้วก็ดูซิอ่ะระดับน้ำตาลในเลือด เริ่มเพิ่มขึ้นว่ะ เริ่มเพิ่มขึ้น แต่พอสักพักหนึ่ง เริ่มลดลงลดลงทั้งคู่เลย เขาบอกว่า ร่างกายจะรักษาระดับน้ำตาลในเลือดถ้าปกติจะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย คือช่วงไหน ประมาณนี้เนาะ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย อยู่แถวๆนี้ พอมันเกินร้อยขึ้นไปเนี่ย มันก็มีกลไกอะไรบางอย่างแหละที่มันทำให้น้ำตาลกลูโคสในในในเลือด มันลดลง ไม่ให้เกินค่านี้ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย แสดงว่า B เนี่ยก็ดูจะปกติดีแต่ A เริ่มมาก็สองร้อยขึ้นแล้ว พอลดลงมามันไม่ต่ำกว่าสองร้อยอ่ะมันมันไม่ได้อยู่ในช่วงที่ปกติอ่ะ หมายความว่า A เนี่ยไม่น่าจะปกติละส่วน B เนี่ยปกติอยู่ ซึ่งเราก็พอจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วว่ามันจะมีโรคโรคหนึ่งที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติก็คือโรคเบาหวานนั่นเอง จากกราฟนี้สิ่งที่สรุปได้ก็คือ B อ่ะปกติ A อ่ะเป็นเบาหวาน แล้วเบาหวานนี่เกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมนอะไร ของฮอร์โมนอินซูลิน มันจะมีเบาหวาน type หนึ่งกับ type สอง แต่ว่าข้อนี้อาจจะยังไม่จำเป็นต้องรู้ลึกขนาดนั้นเนาะ มาดูตัวเลือกกัน ข้อหนึ่ง ผู้ทดสอบ B จะตรวจพบกลูโคสในปัสสาวะ B เขาปกตินะ คนปกติเราจะไม่พบกลูโคสในปัสสาวะ กลูโคส โปรตีน เม็ดเลือดแดง เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะพบในปัสสาวะของคนปกติ แต่กลูโคสจะพบในคนที่เป็นเบาหวาน ดังนั้นคนที่น่าจะพบกลูโคสเนี่ยควรจะเป็น A ไม่ใช่ B B เนี่ยไม่ควรพบ ข้อสอง ผู้ทดสอบ B มีการสร้างกลูคากอนและอินซูลินผิดปกติ ก็บอกอยู่ว่าเขาปกติเนาะ เออ ข้อสาม ผู้ทดสอบ B มีความผิดปกติของตัวรับอินซูลินที่เซลล์ต่างๆ ก็บอกแล้วไงว่าเขาปกติแหม ข้อสี่ ช่วงที่มีการอดอาหารจนถึงนาทีที่ศูนย์ผู้ทดสอบ A และ B มีการหลั่งอินซูลินเพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดอ่ะข้อนี้น่าสนใจ เวลาเราอดอาหารเนี่ย ระดับน้ำตาลในเลือดเราต่ำเนาะ เวลาระดับน้ำตาลในเลือดเราต่ำร่างกายเราไม่ชอบ ร่างกายเราอยากให้มันอยู่ในช่วงนี้ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย มันก็ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด สิ่งที่ร่างกายทำก็คือมันจะหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมา ฮอร์โมนนั้นก็คือกลูคากอน กลูคากอนไปทำอะไร กลูคากอนก็จะไปกระตุ้นให้เกิดการสลายไกลโคเจน ที่อยู่ในเซลล์ตับ คือร่างกายเราสะสมไกลโคเจน เราสะสมพลังงานในรูปของไกลโคเจน อยู่ที่เซลล์ตับ พอระดับน้ำตาลในเลือดมันต่ำปุ๊บ เราก็เอาไอ้ที่สะสมไว้อะเอาไกลโคเจนมาสลายเป็นกลูโคส มาสลายเป็นกลูโคส แล้วก็ปล่อยเข้าสู่กระแสเลือด อันนี้คือหน้าที่ของกลูคากอนที่จะมากระตุ้นให้เกิดการสลายไกลโคเจน ได้กลูโคส ไปทำให้มันอยู่ในระดับนี้ในช่วงที่เราอดอาหาร ดังนั้นข้อนี้ก็เลยผิดตรงที่ว่ามันไม่ใช่ของอินซูลินมันคือกลูคากอน แต่ผมก็ขอทวนตรงนี้นิดนึงแล้วกันว่าอินซูลินกับกลูคากอนน่ะสร้างโดยตับอ่อนกันทั้งคู่ ตับอ่อนมันจะมีส่วนที่เป็นต่อมที่สร้างเอนไซม์ในการย่อยอาหาร ซึ่ง part นั้นไม่เกี่ยวกับฮอร์โมน ใน part ที่เป็นฮอร์โมนเราจะเรียนส่วนที่เรียกว่า Islet of Langerhans ประกอบไปด้วยเซลล์สองชนิดก็คือ alpha cell กับ beta cell alpha cell จะสร้างกลูคากอน ส่วน beta cell จะสร้างอินซูลิน จำงี้ก็ได้ว่ากลูคากอนเนี่ยมันมี A อยู่ในชื่อ เซลล์ที่สร้างคือเซลล์อัลฟาเพราะอัลฟามันคล้ายๆตัว A ประมาณนี้ อ่ะ มาดูข้อ ห้า กันต่อ เขาบอกว่าภายหลังนาทีที่ สามสิบ ผู้ทดสอบ A และ B มีระดับน้ำตาลในเลือดลดลง อ่ะ ใช่ หลังจาก สามสิบ ลดลงละ เป็นผลจากการทำงานของฮอร์โมนที่หลั่งจากเซลล์บีตาของตับอ่อน การที่ฮอร์อ่ะขอโทษ การที่น้ำตาลในเลือดมันลดลง มันคือฮอร์โมนอะไรนะ ที่ทำหน้าที่ตรงนี้ คืออินซูลิน อินซูลิน อ่ะขอโทษ อินซูลินกระตุ้นให้เกิดการนำน้ำตาลเข้าไปเก็บที่ตับในรูปของไกลโคเจน แล้วอินซูลินใครสร้าง เบต้าเซลล์ของตับอ่อน ก็คือ choice ข้อห้ามันพูดถูกแล้ว ก็เลยตอบข้อห้านั่นแหละ สรุปก็คือข้อนี้คุณต้องจำให้ได้ว่าอินซูลินกลูคากอน หน้าที่ของมันคืออะไร แล้วเซลล์อะไรของตับอ่อนเป็นคนสร้างอัลฟาเซลล์หรือว่าเบต้าเซลล์ แล้วเบาหวานมันมีความผิดปกติยังไงบ้าง ส่วนค่าตรงเนี้ยหนังสือเรียนมีเขียนจำไว้ก็ได้อุ่นใจดี แต่คิดว่าข้อสอบน่าจะมีให้ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เป็นหมอ ยังไม่ต้องจำก็ได้เนาะค่านี้ ข้อนี้ เออ ประมาณนี้แหละ ไม่รู้จะพูดอะไร